ชาวราศีกุมภ์ Aquarius ผู้ที่เกิด สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึง สิบสี่ มีนาคม การทำนายนี้เป็นการทำนายโดยรวม ไม่ใช่ดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง โดยอ่านตามหน้าไพ่ทาโร่ โหราศาสตร์ไทย และศาสตร์แห่งดวงดาว ความแม่นยำนี้ขึ้นอยู่กับพลังงานส่วนตัวของแต่ละบุคคล รับชมรับฟังเพื่อเป็นแนวทางพลังบวกในการวางแผนและตัดสินใจค่ะ ค่ะ ภาพรวมพลังงานชาวราศีกุมภ์ เดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด The Lovers ไพ่ประจำตัวของท่านในเดือนนี้คือ The Lovers ไพ่แห่งการตัดสินใจ การเชื่อมต่อทางจิตวิญญาณ และความสมดุลที่งดงาม นี่คือสัญญาณอันชัดเจนจากจักรวาลว่าเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเป็นเดือนที่ความสัมพันธ์และหุ้นส่วนจะเข้ามามีบทบาทสำคัญที่สุดในชีวิตท่าน ท่านจะอยู่ณจุดที่ต้องตัดสินใจครั้งสำคัญที่เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ การทำสัญญา หรือการเลือกเส้นทางที่สอดคล้องกับหัวใจอย่างแท้จริง โอกาสด้านความรัก Two of Cups การพบกันของสองจิตวิญญาณ พลังแห่ง The Lovers ได้ปรากฏเป็นรูปธรรมที่งดงามที่สุดในเรื่องความรัก สำหรับคนโสด ประตูแห่งความรักที่สวยงามกำลังจะเปิดออก ท่านมีโอกาสสูงมากที่จะได้พบเจอคนที่คลิกกันอย่างแท้จริง ไม่ใช่แค่ความหลงไหลชั่ววูบ แต่เป็นการเชื่อมต่อกันในระดับความคิดและจิตใจ เป็นการพบเจอคนที่เข้ามาเติมเต็ม และสร้างความสมดุลให้ชีวิตของท่านสำหรับคนมีคู่ เป็นเดือนแห่งการเติมเต็มความสัมพันธ์ให้ลึกซึ้งขึ้นยิ่งกว่าเดิม ความเข้าใจและความผูกพันจะแน่นแฟ้นขึ้นกว่าเดิม เหมาะอย่างยิ่งที่จะใช้เวลาร่วมกัน พูดคุยถึงความฝันและเป้าหมายในอนาคต หากมีเรื่องขุ่นข้องหมองใจกันมาก่อนหน้านี้ นี่คือช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการปรับความเข้าใจ และให้อภัยซึ่งกันและกัน โอกาสด้านการงาน Three of Pentacles ความสำเร็จในการงาน ความสำเร็จในหน้าที่การงานของท่านในเดือนนี้ จะไม่ได้มาจากตัวท่านคนเดียว แต่จะเกิดจากการทำงานเป็นทีม และการได้รับการยอมรับในฝีมือ ไพ่สามเหรียญคือสัญลักษณ์แห่งความสำเร็จที่มาจากการร่วมมือ การวางแผนร่วมกัน และการที่ผลงานของท่านเป็นที่ประจักษ์แก่สายตาผู้คน นี่คือช่วงเวลาที่เหมาะอย่างยิ่งกับการทำโปรเจกต์ร่วมกับผู้อื่น การหาหุ้นส่วนทางธุรกิจ หรือการนำเสนอผลงานต่อหน้าคณะกรรมการ ท่านจะได้รับการยอมรับในฐานะผู้เชี่ยวชาญ และการร่วมมือกันครั้งนี้ จะนำมาซึ่งผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยม โอกาสด้านการเงิน Ace of Pentacles การร่วมมือและการตัดสินใจที่ถูกต้อง The Lovers และ Three of Pentacles จะนำมาซึ่งโอกาสทางการเงินครั้งสำคัญที่จับต้องได้ ไพ่หนึ่งเหรียญคือสัญลักษณ์แห่งการเริ่มต้นความมั่งคั่ง โอกาสใหม่ทางการเงิน หรือการเซ็นสัญญาที่นำมาซึ่งผลประโยชน์ อาจมีการเสนอสัญญาจ้างงานใหม่ การได้ร่วมลงทุนในโปรเจกต์ที่ทำกำไร หรือการได้รับข้อเสนอทางธุรกิจที่ให้ผลตอบแทนยอดเยี่ยม นี่คือของขวัญจากจักรวาล ที่มาในรูปแบบของโอกาสทางการเงินที่มั่นคงและยั่งยืน จงคว้ามันไว้ แล้วมันจะเติบโตเป็นต้นไม้แห่งความมั่งคั่งที่ยิ่งใหญ่ในอนาคต การวิเคราะห์เชิงลึก ศาสตร์แห่งดวงดาวและโหราศาสตร์ไทย ความมหัศจรรย์ได้ถูกผนึกไว้อย่างสมบูรณ์เมื่อศาสตร์ทั้งสามแขนงชี้ไปยังจุดหมายเดียวกัน การทำนายด้วยศาสตร์แห่งดวงดาวสากล ในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดวงอาทิตย์ The Sun จะโคจรอยู่ในราศีสิงห์ ซึ่งเป็นภพที่เจ็ด ภพที่เจ็ด ของชาวกุมภ์ ภพนี้คือภพแห่งหุ้นส่วน คู่ครอง การสมรสและสัญญา ซึ่งเป็นพลังงานเดียวกันกับไพ่ The Lovers และ Two of Cups อย่างสมบูรณ์แบบ การทำนายด้วยโหราศาสตร์ไทยชั้นสูง ดวงอาทิตย์จะโคจรเข้าสู่ราศีสิงห์ ซึ่งเป็นเรือนปัตตนิ คือคู่ครอง หุ้นส่วน สัญญา ของท่าน และได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีในเรือนปัตตนิของตัวเอง ปรากฏการณ์นี้เป็นเกณฑ์ดวงชั้นสูงที่ให้คุณอย่างมหาศาลในเรื่องความสำเร็จจากคู่ครอง และหุ้นส่วน การได้เซ็นสัญญาที่มั่นคง และการมีความสัมพันธ์ที่โดดเด่น นอกจากนี้ ดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวแห่งความรักและการเงิน ยังโคจรอยู่ในเรือนปัตตนินี้ ร่วมกับดาวอาทิตย์ด้วยการตอกย้ำว่า นี่คือเดือนที่ท่านจะโชคดีอย่างที่สุดในเรื่องความรัก การร่วมมือและการทำสัญญา บทสรุปโดยรวมที่สร้างสรรค์ เดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ท่านคือสถาปนิกผู้กำลังจะจรดปากกาลงนามในพิมพ์เขียวแห่งพันธสัญญาจักรวาล ที่สำคัญที่สุดครั้งหนึ่งในชีวิต ท่านจะได้พบกับคู่คิดที่จะมาช่วยท่านสร้างสรรค์ผลงานชิ้นเอก Three of Pentacles และการร่วมมือกันครั้งนี้จะเป็นการวางศิลาฤกษ์ก้อนแรกให้กับอาณาจักรแห่งความสำเร็จในอนาคต นี่ไม่ใช่แค่เดือนแห่งความรัก แต่เป็นเดือนที่จักรวาลจะพิสูจน์ให้ท่านเห็นว่า การเลือกหุ้นส่วนชีวิตและธุรกิจที่ถูกต้อง คือการตัดสินใจที่ทรงพลังที่สุดที่จะเปลี่ยนโชคชะตาของท่านไปตลอดกาล ขอบคุณที่ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง การทำนายนี้เป็นการทำนายโดยรวม ไม่ใช่ดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง โดยอ่านตามหน้าไพ่ทาโร่ โหราศาสตร์ไทย และศาสตร์แห่งดวงดาว ความแม่นยำนี้ขึ้นอยู่กับพลังงานส่วนตัวของแต่ละบุคคล รับชมรับฟังเพื่อเป็นแนวทางพลังบวก ในการวางแผนและตัดสินใจค่ะ